มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาฉัฏฐวรรค ปัญญายะปฏิฐานะปัญหาที่แปดถามว่าที่ตั้งของปัญญาอยู่ที่ไหน ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ปัญญานี้จะอยู่ที่ไหน นิมนต์วิสัชนาไปให้แจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ปัญญาจะได้เกิดปรากฏว่าอยู่ที่ใดหาไม่ได้ขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสน พระผู้เป็นเจ้าว่าปัญญามีมิได้ปรากฏว่าเกิดอยู่ที่ใด กระนั้นปัญญาไม่มีดอกกระมังหรืออย่างไร นิมนต์วิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ลมนี้บังเกิดปรากฏอยู่ที่ใดเล่าพระราชสมภาร พระเจ้ากรุงมิลินมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า อันว่าลมนี้เล่า จะปรากฏอยู่ที่ใดหาไม่ได้ พระนาคเสนจึงอุปมาต่ออุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในอิสริยยศ ลมไม่ปรากฏที่อยู่ชั้นใด ปัญญานี้ก็ไม่ปรากฏว่าเกิดอยู่สถานที่ใด มีอุปมาเหมือนลมนั้นขอถวายพระพร ฝ่ายสมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร ทรงฟังก็โสมนัส มีพระราชโองการตรัสว่า กัลโลสิพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควร ปัญญายะปฏิฐานปัญหาเป็นคำรบแปดจบเท่านี้